ข้างหน้าออกก็ แม่นย้ำลงแล้วก็ปืดรถ รถมันแรง
ไม่ได้จ้างไว้ นี่นะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ มาลงของครับ อยู่ที่ ลานเดิมนะครับเที่ยวที่มา เที่ยวที่แล้วนะครับ ตอนนี้ โฟล์คลิฟต์ก็กำลังตักพาเลทให้นะครับอำนวยความสะดวกให้นะครับ ดีมากเลยครับ แต่ถ้าวันไหนไม่ว่างก็ตักเองนะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมจำได้นะครับร้านนี้ก็จะอยู่แถวบ้านเมียผมนะครับ <laughs> ลงแล้วเมียบ้านอีกแล้วพี่น้อง จะมีงานไหมนะครับวันนี้ยังไม่ได้ รับงานเลยนะครับ รับซื้อหัวมันด้วยนะครับ สำหรับร้านนี้เนาะ โอ้แมคโครคน2 คันนู่น โอ้คันตูดสันๆที่ไปเห็นงานอยู่แถวทั้งนอกนี่คันนี้ตัวใช่ไหม138เนี่ยแมคโคร น่าจะเป็นคันนี้นะครับ ที่เท่าแก่ก๊อปปี้มาวิ่งด้วยใช่ไหม น่าจะใช่แหละ นะครับ ก็สำหรับ ต้นคลิปนะครับท่านผู้ชมก็เห็นแล้วนะครับ ถอยตั้งล้ำนะครับ พื้นที่พอได้นะครับโยกไปใส่ก็ได้ซ้ำนะฝุ่นดี นะครับ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้ไปใส่อะไร นะครับเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ปูนที่ใส่มาก็เป็นปูนเขียวนะครับท่านผู้ชม ปูนเขียวคนงานมี4 คนครับ พวกนี้ 1,200นะครับ 1,200 4 คนตกคนละเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม ตกคนละ300นะครับ ทำงานไม่ถึง ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับเต็มที่ ชั่วโมงหนึ่งเต็มที่นะครับ45 นาทีนี่แหละวะ ไม่ถึงชั่วโมง นะครับเปิดคลิปมาท่านผู้ชมก็จะเห็นก็จะวุ่นวายวุ่นวายหน่อยนะครับเพราะว่า รถส่งของนะครับทั้งเข้าทั้งออกนะครับ เอามือขับแมคโครไปใส่เนาะมือนะ ธรรมดาแมคโครโกยลงนะครับเนี่ยสำหรับหัวมัน สงสัยยังไม่มานะครับ ให้ผมขับให้วะ ให้ผมขับให้นี่ กระบะอาจจะบ่ยังนะครับ กระบะอาจจะ ออกมาน้ำก็ได้บอกว่าถึกนะครับ นี่ครับ ฝั่งนู้นก็มีนะครับท่านผู้ชม ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นตะวิดลงนะครับสองคนเหมือนกันนะครับ นี่ครับทางเข้า ก็เข้ามาทางนี้นะครับ มี10 ล้อด้วย10 ล้อมาอย่างน้อยนี่ รถกุมารทองตัวนี้ไหมรถ101นะครับขนส่งเหมือนกันนะครับ โชห่วย อ๋อ เป็นมาใส่อย่างไงใส่มันบ่ อ๋อ ใส่อย่างไว้ มันโอ้ไม่ใส่มันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ น่าจะเป็นรถตักหรือเปล่าน่านี่รถตักไม่รถตักก็แมคโครนะครับน่าจะเอาขึ้น นี่ครับ จะได้ดูไหมเนาะ นี่นะครับ อันนี้กำลังชั่งรถอยู่ครับมาใส่มันมาสั่น ว่ามันเรียนตั้งแต่ของลงเทียบไหม มันก็เรียนเดียว นี่ครับ เป็นบรรยากาศนะครับสำหรับตอนเช้าๆนะครับ เสียนุก็ไปลงอยู่ในร้อยเอ็ดนะครับส่วนผมก็อยู่อำเภอนะครับอยู่ต่างอำเภอ นะครับเสียนุลงอยู่อำเภอเมืองครับ อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ <laughs> แต่ก็คือเห็นเอาแม่โคโกยแม่ <laughs> บ่เรียกไงนี่นะ นั่นครับมือขับแมคโครมาแล้วครับ เลยเลยเลย ได้อยู่ได้อยู่ เลยเลย เลยเลยห่างเยอะ 11R เหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นล็อกกี้นะครับท่านผู้ชม ล็อกกี้เครื่องเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ บ่195กับ175ล่ะหันบ่185ประมาณนี้แหละคิดว่านะ แค่คิดนะครับ เดา เอานะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเอา แมคโครโกยมันลงนะครับ นี่ครับ ก็เป็นวันทำงานของใครหลายๆคนนะครับ ยังเพิ่นกับไปคนมันกับเห็นงานด้วยกันนะครับไอ้เขาเจ้ากับขับโฟล์คลิฟต์กับโอ้ยตื่นเช้ามาแต่ละคนมีหน้าที่ครับ สัตว์ยังหากินนะครับคนก็หากินนะครับ สำหรับเราทีมงานคนหากินครับผม นี่ โกยลงให้เพิ่นแหน่เห็นว่าก็ได้ ให้แม่งข่อยอ่ะเอ้ย รถเพิ่นก็เอาไปส่งแล้วเพิ่นนี่ ให้แม่นผมนี่สิเอา รถดำไปส่งเลยบ่ฮะเพิ่นไปส่งใส่นะ แถวบรบือแถวกุดลังหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูแมคโครเอามันลงแล้วกัน จงไอ้ กระบะไอ้นั่นเพิ่นไว้นะเด้อครับเอ้ย เบาๆเบาๆเบาๆ หรือว่าเพิ่นเอาไปส่งโคราช เบาๆนะครับ แมคโครแทบจะไม่ได้เร่งเครื่องเลย เอาอันไปลงใส่ไงนะ มันเอาไปลงใส่ ฮะเขาได้ยินหรอกไปถามใกล้ มัน ฮะ โอ้มีเด็ก
เนาะ
<laughs> ไปไหมฮะสิ
เจ้ารถไหนรถอะไรนั่นบอก
ก็รถกันสิ
รถสมคิดบอกคือรถไถ
ว่ารถพี่น้องกัน
โอ้รถไหน
เอาไปลงใส่ของมันนะ โคราช โอ้
มันจะมีใกล้เลยนะ
ลงโคราชนะครับ
ใช่ยังพวกเจ้าใช่ยังเรา
แป้งจ้ะ โอ้ผมเรียนแป้งไหม แถวขุนลังน้องแหนนี่แหละ แถวบรบือนี่แหละแถว ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์มูนี่แหละ
บอลบือก็ไปใช้อยู่บอลบือก็ได้ บอลบือก็ไปใช้เรื่อยอยู่
แป้ง
ตอนนี้เพิ่นมีมันมันเลย แฟนมันกับพ่อได้
เอาไปลงโคราชแล้วก็ขึ้นไปเอาของลงมา
แม่นแกเขาหางานให้ลูกน้องพ่ออยู่ได้ไปกันแล้ว
โอ้ก็
ได้ก็เป็นลูกจ้างเขาเนาะ
สำบายพุ่นละเงี้ยนะ ไม่ต้องไปหนักขึ้นไปไกล
เขา ได้ มันก็บ่ได้อะไรเหลือ 3,000 กว่าเนี่ยแต่แกก็ได้
เรียนเหมาดิคือเรียนหยังเนี่ย
ขอเรียนหมอ
เหมาดิ
ถ้าไปกรุงเทพมันให้ 8,600
เรียนเหมาเหรอสำบายใจ
ถ้าใช้มันเนี่ย 8,600ถ้าใช้เขาเนี่ย 8,800
โอ้
ใช้มันเนี่ย 8,600มันขอรถสัก200มันมา
เออ
เอารถก็รถเสียแล้วเนาะมันเขาก็บ่เหลือ
เออ
เขาเหลือ 3,000 กว่าบาทนึง มันอยากเห็นใจมันไหม ผมว่างไปซ่อมรถไปเปลี่ยนตู้แอร์อีก
เออ
3,500 อีก
พูดนะ
โอ้ มันนั่งไปซ่อมรถอีก 2,000 กว่าบาทเอง
เพราะว่าอะไรไงอันนี้ก็มีงานด้วยกันเนาะผมอ่ะ จะกี่ไปเรียนอย่าง
แอร์มันบ่ตัดนะตู้มันน้ำยามันหัว เขาเลยว่าเปลี่ยนตู้ได้ไงเอาตู้เปลี่ยนก็เปลี่ยนเสียมาเอาเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยไปเลยเลย ใจดี
รถว่างหลายคันว่าอยู่บริษัทอ่ะ
โอ้ยมีสามเดียวนี่ล่ะเรียนเพราะเรียน
โอ้
สามเดียว
โอ้ฮ้อนแดดเขาผมกัน วิ่งมันครับวิ่งมันไปลงโคราชนะครับนี่ขึ้นครึ่งรถแล้วครับท่านผู้ชม วิ่งมันไปลงโคราชนะครับ วิ่งแล่นมันไปลงโคราชแล้วก็ ตีเป่านะครับตีเป่าลงไปกรุงเทพไปเอาของโชห่วยครับแล่นโชห่วยนะครับ โชห่วยมีตลอดนะครับ ผู้ใดออกรถมาแล่นก็ได้นะครับโชห่วย เขาโชห่วยเลยเพิ่นหางานให้เองนะครับไม่ได้ยากเลย ลงขอนแก่นบ้านไผ่ร้อยเอ็ดเนี่ย นะครับมีตลอดนะครับโชห่วย โชห่วยหมายถึงอะไรก็ประมาณของเบ็ดเตล็ดนะครับพวก ผงซักผ้าพวกมาม่าพวกขนมนมเนยอย่างประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชม ก็จะมีเก้าอี้ก็มีนะครับเก้าอี้แดงอย่างที่นะแบบ ของแห้งนะครับของแห้งประมาณนี้แหละ ที่ผมรู้ดิแต่ผมไม่เคยไปเรียนหรอก ขากลับกับใส่โชห่วยกลับยังไง ขากลับกับใส่โชห่วยแต่ โอ้ ครับครับครับนึกว่ามันใส่โชว์ห่วยกับ ขากลับเป็นเหล็กนะครับเนี่ย เป็นเหล็กเป็นหัวอาหารครับ ผมล้ำผิดก่อนน้องอันนะ <coughs> แต่ข้าเจ้าก็บอกผมหลายคนอยู่นะครับ มี10 ล้อนี่ก็ออกไปเรียนโชว์ห่วยนะครับไง เสียละ 8,000 นะครับขากลับ น้ำมัน10 ล้อนะก็น่าจะอยู่ประมาณเที่ยวละ 6,000 5,000 6,000 นะครับสำหรับงานล่อง ก็เหลืออยู่เที่ยวละ 8,000 อยู่นะ 7-8,000 อยู่นะครับ สำหรับ ถ้ารถเจ้าของเองประมาณนี้แหละคิดว่าเลย คิดว่านะครับเดาให้ฟังนะครับ ไปศึกษาเบิ้งผู้ใดอยากเรียนจังใดก็ได้นะครับ เดี๋ยวก็ผมขออนุญาตโทรเอางานนะครับถามเอางานนะครับว่าจะได้ไปใส่อะไรนะครับเดี๋ยวได้ รอติดตามกันคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชม ว่าจะได้ไปใส่อะไรเนาะหรือว่าจะได้เข้าบ้านนะครับเข้าบ้านก็บ่มีคลิปให้พวกเจ้าเบิ้งเขาแหละ บัดเนี่ย นะครับ ข้างหน้าก็จะเว้นนะครับเพราะว่ามีแป้งอยู่นะครับ มาก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าผมอธิบายคำไหนไม่ถูกต้องก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ